เนี่ยแรนดอมอีกสักที เอาใครรู้เนี่ย ที่รู้ๆสมกับวัยเฒ่า
นะ
มา เอา
มึงอะโตก๊อปปี้ ไม่ใช่กู
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ใครตัวจริงใครสำเนา แล้วสีเหมือนกันปะเนี่ย อีโซ อุ้ย เขามีแฟชั่นอะแพ้แล้ววะ ใครใครตัวไหนอะนึง
ที่อยู่ฝั่งซ้าย
เอาหรอผมสีม่วงเหรอเนี่ยอุ้ยแฟชั่นโคตรดี
เออ
taste ดีโคตรลุง taste ดีเหมือนกันนะ มานี่เลยเฮ้ย
โอ้ย
ทำไมกดพร้อมกันแล้วมันจะไอ้นี่อ่ะเปลี่ยนขบวนท่าทันทีเลยอ่ะ มันยังไงวะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยพี่ขอโทษ
อะไร
โอ๊ย
ไม่มีคำว่าพี่น้องแล้ว
ไม่ฮะ
<laughs> ก็อายุเท่ากันเนี่ยตัวเดียวกันแล้วนะ
เอาอ่ะเว้ยกำแพงเปิดแล้วเว้ย
เอาเปิดได้ไงวะใครเปิด
มามาหาพ่อเร็วลูกมา
เอาก็บอกว่าตัวเดียวกันอยากจะเป็นพ่ออีก อะไรเนี่ยสับสนเลย <laughs> มีปัญหาอะไรป่ะ
แกมันตัวปลอม
มีปัญหาอะไรป่ะ
โอ้
ไม่มี นะสรุปใครสำเนาใครตัวจริง
เอามาดู
อืมดูดิเอา เอากงปิดอีกแล้วเนี่ยเอา ขยันเนาะ ขยันเปิดปิดเนาะ ประเทศเนี่ย single gateway ไง single gateway
นะเป็นโจเกตเวย์อีกแล้ว
นะ รู้จักไหม single gateway <laughs> ไง single gateway ก็เป็นได้แค่สำเนาเอกสารเท่านั้นแหละน่ะ นี่
แก
แก่แล้วไง <laughs> แก่แล้วไง มามา ถ้าจะเล่นแรงมาทำไมมันมีอยู่แค่นี้ ตัวนี้เลย
แรงมันขึ้นเนี่ย
ตัวนี้อีกเหรอ
ไปไปย่านอะไปย่าน
ไปไหนก็ไปอะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องไล่
เอาก็ถือไปไง เฮ้ย มาดิให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อีกคุยโย
เออตัวละครจีนจีนแต่พูดภาษาญี่ปุ่น
อืม งงนะ เอามาจากเทเคนปะเนี่ย อุ๊ย นี่โคตรลูกผู้ชายนี่
อืม
จับมัดมือแล้วก็ต่อยหน้ายับเลยนี่นี่
หน้าตัวเมีย โอ้ยหน้าตัวเมีย
เมื่อกี้จับมัดเลย อืม
โอ้
โอเคกูเล่นข้างล่างไม่ไม่รุ่งจริงๆด้วย
ทำไม
เตะเอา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 อยู่นั่นแหละ
เอาเฮีย
นี่ไง นี่แหละ เอาเฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยพอเตะมาก็เตะกลับเหรอ ได้ได้ได้ โหแพ้ทางการต่อยจริงๆด้วยตัวนี้ โคตรยากุซ่า อืมอืมอุ๊ย
อุ้ยด้วยเจ้าแม่ยากุซ่าขนาด
ใครใครใครเจ้าแม่ยากุซ่า
อุ้ย พี่เนี่ย
จะเป็นแม่ทุกสถาบันเลยไง เป็นแม่ทุกสถาบันเลยไงฮะ ฮะ ไปไปจมกองมะม่วง
นี่แน่
ได้ไงวะทำไมมันแรงกว่า โคตรไม่ยุติธรรม
เนี่ยเคาน์เตอร์
โอ้เคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์ด้วย ลืมไปเลย
อืม
ลืมไปเลยว่าเคยมีเคาน์เตอร์นี่ เคาน์เตอร์เขาเอา
ไปนอน
เคาน์เตอร์เอาอะไรวะ
นี่ไป
เคาน์เตอร์ service บอกเคาน์เตอร์
รู้จักไหม
เซอร์
single gateway
มันใจใหญ่เลยนะ single gateway อะฮะ ให้เกียรติให้เกียรติเสื้อพี่ด้วย สั่งมาแพง โอ้ นี่เรานี่เรา single gateway เฮ้ยเฮ้ย แรงคืออัพปือ เออเฮ้ต้องอย่างนี้ ไม่ไปสักทีนะ
ไปไหน
ไปไหนก็ไป โอ้โห
โอ้
ด่านไม่เคยซ้ำกันเลยเว้ย
แต่
ตัวละครตัวเดิมตัวเดิม มาเนี่ยวูฟมีไลออนแล้วก็มีวูฟด้วย
แต่แล้วก็ไม่ไป
ไปอย่างเดียวอุ๊ย โอ้ทำไมด่านมันแคบๆวะ อืม ตัวโคตรใหญ่แต่โคตรกากเลย อืม โอ้ย โอ้ย
อะไรวะโดนเลยวะ
โคตรกาก สายมวยปั้มสินะ กดอะไรจับนะ สองปุ่ม
แซดกับเอ็ก
อ๋อใช่กับเอ็กเหรอ
อืม
นี่อ่ะ โอ้โห นี่ก็สายกระทืบซ้ำอย่างเดียว มา ทุ่มอย่างเดียว ทุ่มเทให้ทั้งกายและใจ ไม่ <laughs> ทุ่มเข่าด้วย
แล้วอ่ะ
ตบหามันไม่ขึ้นมาสักที
อะไร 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 ทุ่ม ทุ่ม อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โกง
มา
มีท่าโกงด้วย เคาะหัวเป็นว่าเล่นเฮ้ย
นี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่อุ้มแมวแป๊บนึง
ได้ เฮ้ย มันดันกันได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ my god ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวขอซ้อมกันฮึบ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 วอร์มวอร์มเลยเลย warm อืม อืม warm warm มามามา มา เย้ยเย้ย
แกคิดว่าแกจะซ้อมฉันเหรอ จับตีนฉันกับทอง
อะไรมโนอะไร มั่วซั่ว
แมว
โอ้โห มาถึงไม่บอกกันเลยนะ เออ เนี่ย มาถึงไม่บอกมาถึงก็มาตีเลยเนี่ย เห็นไหม
จี้มา
โคตรขี้โกง ไม่ไหว ไม่ไหว คนอย่างนี้ ไม่น่าคบ
แหม ควรจะพี่เป็นยังไง
ก็ดูทำตัวดิ ไม่ไหวเลย
พี่ทำอะไร พี่ทำอะไรผิด
โคตรขี้โกง โกงได้ทุกทางเพื่อการชนะอย่างเงี้ย โอ้โห โคตรแย่ คนบาปอย่างงี้ ต้องโดนธรรมะ กำจัด <laughs> โอ้โห แล้วดูด่าน
จะเป็นสุสานของเจ้า
ธรรมะย่อมชนะอธรรม
ที่จะเป็นสุสานของเจ้า หลวงเจ๊
หลวงเจ้อะไรวะ ปลัดชิก แกนะมันอาปัด รู้จักไหม
แกนั่นแหละ
โอ้โห โดนตัวสีกา บัดสีเมื่อ ไอ้เวรเลย
หลวงเจ๊ อย่าอย่านะหลวงเจ๊อย่านะ
โอ้โห เล่นของต่ำซะด้วย ได้ได้
ทำไมวะ
ใช้ของต่ำกับพระกับเจ้า หน่อยแน่หน่อยแน่
แกคิดว่า แกจะมาทำร้ายแม่มดอย่างฉันได้เหรอแกไม่ใช่หมอผี แกปราบฉันไม่ได้หรอก
ธรรมะจะชนะอธรรมเสมอ นี่ไงเรา ไปลงนรกซะ
ที่รัก
ใครใครใครรักมึง <laughs> ใครรักมึง ใครรักมึงไม่มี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  อืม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 ธรรมะชนะอธรรม excellent เลย ไม่ตกน้ำก็ดีแค่ไหนแล้ว
แกจะได้รู้หลวงเจ๊ ความ
ไม่ใช่เจ
ตายที่มัน
โว้ย จะขับไล่ปีศาจ คุณได้รับผลของการกระทำคนขี้โกง โลกนี้มันถึงไม่เจริญสักที เพราะมีคนแบบนี้อยู่ในสังคมใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ใช่หรือเปล่าตอบ เอื้อ
ใช่หรือไม่ก็จะได้รู้กันเอง
ไม่เรา เฮ้ยเฮ้ย เอ้า ทำอะไรอะ <laughs> จะกอดเหรอบอกดีๆก็ได้ นี่เรา
ยิงหลวงเจ๊ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากแล้วอย่าลืมมาเอาคืนนะ เฮ้ยดูยิ้ม โอ้เกือบตายแล้วกู แม่งเลย ไม่นึกว่าจะมารร้ายขนาดนี้